ก็ PMT Hourglass นะคะกับ Central Embassy ก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกันมาอย่างยาวนานนะคะตั้งแต่เริ่มเปิดศูนย์การค้าเมื่อ 9 ปีที่แล้วนะคะทาง Central Embassy ก็ได้รับความสนับสนุนที่ดีจากทางคุณโน้ตนรันนะคะแล้วก็คุณไมเคิลเทมาโดยตลอดนะคะรวมไปถึงที่ทาง PMT The Hourglass ก็ได้มาเปิดบูติก Hublot แห่งแรกในประเทศไทยที่ Central Embassy แล้วก็มาเปิด flagship boutique ที่ของ Rolex ต่อมาด้วยค่ะก็ PMT The Hourglass ก็ได้สร้างสีสันให้กับลูกค้าที่ Embassy นะคะอย่างมากเพราะว่าจากการที่มีแบรนด์นาฬิกาที่คัดคอลเลคชันพิเศษต่างๆเข้ามาเนี่ยก็ทำให้ลูกค้ากลุ่มที่หลงรักในนาฬิกาเนี่ยก็จะได้ มีคอลเลคชันใหม่ๆแล้วรู้สึกว่าเติมเต็มที่สามารถหาคอลเลคชันดีๆหรือนาฬิกาใหม่ๆที่หายากในโลกนี้มารวมกันในร้านของ PMT The Hourglass Central Embassy เนี่ยเป็นศูนย์การค้า Luxury นะคะแล้วก็เน้นเรื่องของไลฟ์สไตล์นะคะในขณะที่ PMT The Hourglass เนี่ยก็เป็นตัวแทนจำหน่ายนาฬิกาหรูหลายประเทศในโลกนะคะเพราะฉะนั้นเราทั้งสองเนี่ยมีกลุ่มลูกค้าที่ตรงกันก็คือกลุ่มลูกค้าที่มีความพิถีพิถันแล้วก็ต้องการจะซื้อสินค้าหรือได้รับบริการที่ดีที่สุดนะคะเนื่องจากที่เรามีกลุ่มลูกค้ากลุ่มเดียวกันเนี่ยก็เลยเหมาะกับการที่ทาง Central Embassy จะได้รับเกียรติจากทาง PMT The Hourglass ที่มาเปิดแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Hublot หรือว่าแบรนด์ Rolex ในศูนย์การค้าของเราอะค่ะ ก็มี 3 คำนะคะ คำแรกก็คือคำว่า luxury นะคะ เพราะนาฬิกาของทาง PMT The Hourglass ก็เป็นนาฬิกาหรูนะคะ แล้วก็มีความ luxury มีความพิถีพิถันนะคะ อันที่ 2 ก็คือคำว่า timeless เพราะว่านาฬิกาเนี่ยนอกจากจะเป็นสิ่งที่ใช้ดูเวลาแล้วนะคะ ก็ยังสามารถเป็นมรดกจากรุ่นสู่รุ่นได้ มันก็มีความ timeless ในตัวนะคะและอันที่ 3 ก็อาจจะเป็นคำว่า meticulous หรือคำว่าพิถีพิถัน เพราะว่าแบรนด์ต่างๆที่ทาง PMT The Hourglass มา หรือว่าทาง service ที่ PMT The Hourglass ได้มอบให้กับลูกค้าก็จะเน้นเรื่องของความละเอียดความพิถีพิถันนะคะ เพื่อมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับ PMT The Hourglass นะคะที่ประสบความสำเร็จในประเทศไทยอย่างมากในช่วง 15 ปีที่ผ่านมา แล้วก็ครองใจลูกค้าหลาย ๆ ท่านเลยนะคะนี่ก็ขอแสดงความยินดีด้วย แล้วก็ขอขอบคุณนะคะที่ให้การสนับสนุน Central Embassy แล้วก็ Central Group อย่างดีมาโดยตลอดนะคะ